สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เมนูวันนี้เพื่อนๆ นึกอยากกินซุปหน่อไม้เพื่อนๆจ๋า แต่ว่าไม่มีตีนไก่เด้อ ซุปหน่อไม้แซ่บๆหอมๆ กินกับปลาทอดสองตัวเพื่อนๆจ๋า มันเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆ เพื่อนๆจ๋า แกล้มด้วยดอกกระเจียวเด้อ ถั่วพู แตงกวาเพื่อนจ๋า โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายไหลใช่ไหมจ้าเพื่อน มามาแซ่บๆนำกันจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋า เมนูวันนี้เด้อเพื่อน หลังจากห่างหายไปหลายวัน มา วันนี้เรากินซุปหน่อไม้กับปลาทอดเพื่อนจ๋า มาเด้อ ผักแกล้มแล้วก็มีถั่วพู แล้วก็ดอกกระเจียว แตงกวานะคะเพื่อนจ๋า มาเด้อ แซ่บๆเหมือนกันจ้าเพื่อน วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกทั้งคืนเลยจ้า วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคมนะจ้าเพื่อน ฝนตก ฝนมาแล้วจ้า ว้าย บ่มีข้าว ขออนุญาตใช้มือนะ อร่อย มือตลอด สมการรอคอย บ่มีข้าว มา กินปลาแทน ปลาหางแดง ทอดจนกรอบจนเลิกกรอบแล้ว ต้องใช้มือด้วยเพื่อน มันถึงจะแซ่บ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตก อุบลฝนตกจ้า ไป ช่วงนี้ก็จะทำคลิปบ้างไม่ทำบ้างเพื่อน ย้ำขายของ วันนี้เป็นแม่ค้า ขายของ ขายเครื่องดื่ม อยู่หน้าบ้านตัวเองเพื่อน ก่อนหน้านี้ไปขายอยู่ที่อีกตำบลหนึ่ง โอ้ย บ่ไหว ค่าเดินทาง แซ่บ วันนี้อากาศดี เย็นสบาย แตงกวา หัวปลา หัวปลามันๆ หัวปลามันมากเลย มันเปิดไฟ ถั่วพู ฟิน